วันนี้พบกับซูเปอร์สปอร์ตสองสูบเรียงเสียงไม่ซ้ำใคร Yamaha R เซเว่น ไฟหน้าตาเดียวเฟี้ยวเหมือนคนปากจูแต่ถ้ามองไม่เห็นดิสคู่ นึกว่า อาร์ สิบห้า <laughs> โอเคฮะทุกคน วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะกำลังเดินทางไปศูนย์นะครับผมพระรามห้าเนาะ จะไปรับ book service ซะหน่อยเซลล์โทรมาแจ้งแล้วว่า book service มาแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้อง warm เครื่องก่อนนะ และระหว่างที่รอมาอัปเดตของแต่งกันหน่อยนะครับผมว่าผมเติมอะไรไปบ้าง ตลอดเวลาที่ซื้อมาเนาะ เกือบเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วแหละ อย่างแรกก็คือเนี่ยสติกเกอร์ครับทุกคน <laughs> สติกเกอร์ yamaha นะสองด้าน แล้วก็ อย่างที่สอง ก็จะเป็น ผ้าคลุม Brembo Brembo นะสีน้ำเงิน <laughs> แล้วก็อย่างสุดท้ายนะทุกคน ก็จะเป็นท้ายสั้นนะฮะ ดูดิสวยไหมท้ายสั้น ท้ายสั้นพับได้จอดนานฝุ่นเขอะเลยอะ ท้ายสั้นจะเป็นของ ดี เอ็น เอ นะทุกคน นั่นแน่ พับได้กางได้นะทุกคน จ๋าน่าจะชอบ เดี๋ยวจะพับให้ดู ฮันนะดูดดีมากเลย ตัวนี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ ไปหาดูในแอปส้มได้นะทุกคนท้ายสั้น ดี เอ็น เอ นะ ก็จะประมาณนี้แหละของแต่งที่เติมมา รถไม่ค่อยได้ขี่ทุกคนฝุ่นจับเขอะมากเลย ขี่อาทิตย์ละครั้งนะ จอด สี่ห้า วันสตาร์ททีหนึ่ง ส่วนมากก็ใช้เจ้าตัวเล็ก อาร์ สิบห้า ไปทำงานนะทุกคน ที่ทำงานมันไม่มีร่มไม่อยากจะขี่ไปสงสารรถ ตัวนี้ก็ออกไว้ทำคลิปออกไว้เที่ยวเนาะถ้าได้เที่ยวได้เดินทางกลับต่างจังหวัดก็จะใช้ เจ้า R เจ็ด นี่แหละทุกคน
Okay.
โอเค ไป อุณหภูมิได้แล้วห้าสิบเจ็ดองศา ห้าสิบแปดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ขี่ไปมันก็จะได้อุณหภูมิเองแหละ น้ำมันครึ่งถังเหมือนเดิมไม่ค่อยได้ขี่ ไปทุกคน let's go let's go ศูนย์พระรามห้า ฮู้ฮู้เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ฟิลนี้ แดดร้อนมากทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกานะ เกือบเกือบสิบเอ็ดแล้วล่ะ สิบโมงห้าสิบสี่นาที อากาศยังเดือด ตอนนี้อุณหภูมิรถก็แปดสิบแล้ว ขี่มาแป๊บเดียว <laughs> ร้อนจริงๆ ขี่มอไซค์ก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาเลยทุกคน เราต้องรับสภาพมันให้ได้ <laughs> ไฟแดง ไฟแดงเหมือนเดิม ตรงนี้ไฟแดงอย่างนานนะเพื่อนๆ มีสองร้อยวิอ่ะ เราต้องหาร่มจอดนะ ตามสเต็ป ไฟเขียวเราค่อยโผล่ไป แต่ตอนนี้ร่มไม่มีกระบะจอดเต็มเลย นี่ไง ตรงนี้ร่มจอดไม่ได้ น่าจะได้ไปจอดตากแดดแล้วทุกคน <laughs> โอเคทุกคน ติดไฟแดงแป๊บหนึ่งว้าแม่สาวน้อย กว่าจะเขียวได้ทุกคนไฟ รถโคตรติด กล้องชอบเอ๋อทุกคน <laughs> กดถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง โอ้ อะไรครับเนี่ย เจอไฟแดงอีกแล้วเชโดแดงอีกแล้วทุกคน แดงอีกแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเนาะ กลุ่ม Yamaha วาย อาร์ ซี ไฟว์ นะทุกคน แล้วก็กลุ่มอีสานสุดซอยเนาะ ก็มีการไปทำบุญกันนะ บริจาคสิ่งของให้เด็กน้อยโรงเรียนแถวลพบุรีนะทุกคน พี่ๆเขาก็ชวนผมอยู่ แต่มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ ผมหยุดไม่ได้นะ โอ้โคตรเสียดายเลยทุกคน หลังจากที่มาดูในคลิปนะ โอ้โห ไปกันเยอะมาก น่าจะเกือบเกือบร้อยคันได้มั้ง เยอะจริง เสียดายมากทุกคน งานผมมันไม่อำนวยนะ ไปไม่ได้เลย ของผมน่าจะไปได้แค่ขี่รถเล่นกับเพื่อนๆ พี่ๆ ตอนกลางคืนนะมั้ง แต่ช่วงนี้ยังไม่เห็นมีนัดแนะกินนมกันเลยนะทุกคน ช่วงนี้ยังเงียบอยู่ ยังไม่มีนัด ถ้ามีนัดก็ต้องไปไปแน่นอน <laughs> ไป meeting กลางคืนนะ ไปกลางคืนมันก็ดีนะทุกคน อากาศมันเย็นดี เย็นสบายเลยแหละ นั่งคุยกัน ดูวิวทิวทัศน์ดูไฟไปเนาะ ชิลไปอีกแบบทุกคน แต่ตอนนี้ ร้อนชิบหาย <laughs> ร้อนมากๆ ไฟแดงอีกแล้ว กี่วิ กี่วิทุกคน เก้าสิบวิ โอ้โห หาร่มด่วนเลย หาร่มด่วนเลย ใต้สะพานลอยด่วนเลยอย่างนี้ เชดโด เก้าสิบวิ เราก็จะเลี้ยวขวาไป ทางวัดสร้อยทองนะทุกคน หกสิบวินาทีทุกคน โอเค let's go let's go let's go ตอนนี้รถก็เพิ่งจะเช็คระยะพันโลเป็นครั้งแรกนะทุกคน วิ่งมาได้ หนึ่งพันหกร้อยกว่ากิโลแล้วแหละ รถไม่ค่อยได้ใช้งาน <laughs> จอดเป็นส่วนมาก จะใช้ทีก็ออกต่างจังหวัดทุกคน ใช้ในเมืองใช้คันเล็กไปนะ ขี่ทุกวันไม่ไหวทุกคน ค่า service น่าจะแพงกว่าคันเล็ก แล้วก็การกินน้ำมัน อันนี้เอาไว้เอาไว้แว้นไกลๆนะทุกคน <laughs> ศูนย์นัดอีกทีก็นู่นแหละหกพันโลหรือไม่ก็หกเดือนนะทุกคน อันไหนถึงก่อนก็เข้าก่อน เฟืองหลวงควันและฝุ่นมากมายรถก็เยอะจริงๆ โอ้โอ้ยี่สิบเจ็ดวิ รถจะเลี้ยวเหรอ เฮ้แยกนี้ไม่โดนไฟแดงทุกคน <laughs> อาร์ เจ็ด เป็น rare item หรือเปล่าทุกคนไม่ค่อยเจอเลยฮะ เหมือนขี่อยู่คนเดียวอะ <laughs> ถ้าไม่นัดรวม meeting กันนะไม่เจอเลยแถวแถวผมนะไม่รู้ว่าแถวอื่นจะเจอปะ แต่แถวผมไม่ค่อยมีเลยนะ ละแวกผม ไม่เจอเลย เป็นรถที่ขี่ดีนะทุกคน ใครเล็งๆอยู่ซื้อเลยซื้อเลยจะได้มาขี่ด้วยกัน <laughs> ขี่ดีขี่ดี แขนคอบ่าไหล่ต้องแข็งแรงด้วยนะไม่งั้นปวดชิบหาย หมอบเอาเรื่องอยู่ ข้างหน้าเป็นโค้งซ้ายทุกคน โค้งซ้ายโค้งซ้าย ตอนนี้อยู่เกียร์สามต้องเชนลงเกียร์สองนะทุกคนอืมอืมอืมไม่เห็ เหมือนลอสซี่เลยอะเยโด ลอสซี่ด้วย อ่า เปิดคันเร่งเป็นมาเปิดเป็นมา เปิดทีทำตึง บิดทีหนึ่งหน้าลอยหน้าลอย ไปเลยลูกพี่ไปเลย เยสไปก่อนนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นวัดสร้อยทองนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งขวาทุกคนโค้งขวา เยโดหลุมโคตรเยอะ <laughs> ที่นี่ไม่ใช่สนามแข่งไอ้ยะ ข้างหน้าก็ไฟแดงครับทุกคนสิบหกวินาทีเย้ ทีหน่อยไม่นานไม่นาน ไหลๆไปเดี๋ยวก็เขียว โอ้ยร้อนไข่ร้อนไข่ ไปลูกพี่ไป เฮ้ยจ่าจะตั้งด่านปะเนี่ยอย่านะเฮ้ย <laughs> อันตรายรถยังไม่มีป้ายทะเบียน โอ้ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปพิบูลสงครามนะทุกคน ไฟเขียวห้าวินาที สงคราม ก็แบนโค้งไปสิครับ Let's go แรงชิบหาย ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ สี่เกียร์พอ <laughs> แรงได้ดั่งใจ ขี่อย่างนี้รู้สึกอยากขี่กลับต่างจังหวัดอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวต้องเก็บตังค่าน้ำมันไปกลับพันห้า ไหนจะค่ากินอีกโอ้โห ผมขี่ทีหกร้อยโลเลยนะทุกคนกลับบ้านเลยนะ มาร์คมาเก็ต side by side เฮ้ย สั่งได้ดั่งใจ อ้าวขี่ไปขี่มาน้ำมันเหลือขีดเดียว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้
ยอดมาก
อะไรครับเนี่ยตอนกลับก็คงได้เติม เลี้ยงถังไว้หน่อยนะ ใจเย็นลูกพี่ รถไม่ค่อยได้ขี่ ต้องเลี้ยงถังไว้หน่อย ถ้าเป็นไปได้ก็เติมเต็มถังไว้เลยนะทุกคน เดี๋ยวถังเป็นสนิมเอา แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าน้ำมันแพง <laughs> แยกนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะทุกคน เข้าสู่ถนนพระรามห้าป่ะ ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์ ถนนเขาเรียกถนนอะไรอะ ถนนราชพฤกษ์เออถนนราชพฤกษ์นะทุกคน เส้นนี้ตรงๆยาวๆเลยทุกคน สาย biker ชอบมาซัดกันตอนกลางคืนนะ เส้นราชพฤกษ์นะทุกคน แต่ก็ได้ข่าวว่าตำรวจก็ดุเหมือนกันนะเส้นเนี้ย <laughs> เฮ้ย ชิ่งแท้ Let's go ตรงยาวๆเลยครับ มาครั้งที่แล้วตรงยาวยาวเกินเลยเลยศูนย์ ต้องไปกลับรถมาอีกโอ้โคตรเซ็งเลยทุกคน ขี่เพลิน เนี่ยถนนเส้นเนี้ย มันขี่เพลินไง ชอบตรงที่มันมอไซค์มาได้ด้วยอะมอไซค์วิ่งได้ Let's go.
วิ่งร้อยสบายๆเลยทุกคน ยาวไปทุกคนยาวไป มันต้องออกตรงนี้ป่ะวะ เอาแล้วตรงนี้มันวงเวียนพระรามห้าป่ะ เดี๋ยวตรงไปก่อนนะ มาสามรอบจำไม่ได้เลย ไม่หลงก็เลยครับผม <laughs> ขี่เพลิน กระเป๋าสักใบไหมเพื่อนๆ <laughs> รถพุ่มพวงนะทุกคน ขายอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหมีรองเท้าด้วยเย้ <laughs> สุดจัด เดี๋ยวต้องออกซ้ายก่อนทุกคน เดี๋ยวเลย คิดว่าจะเลย นี่ไงว่าแล้วเกือบเลยหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ใช่ จำผิดจำผิด มันต้องเลยปั๊มปตทไปก่อนโอ้โอ้โอ้ มันถึงจะถึงนี่ละมั้งข้างหน้านี่ละมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ยังไม่ใช่อีก <laughs> อะไรครับเนี่ย เออมันต้องถึงวงเวียนก่อนเนาะ เออมันยังไม่ถึงวงเวียนเลยนี่หว่านี่ไง วงเวียนข้างหน้าเนี่ย เฮ้เราเนี่ยไม่จำเลยมาสามครั้งละ เฮ้เฮ้ พี่หมีขายไข่เฮ้ยไม่ใช่ดิพี่หมีขายนม <laughs> ขายดีไหมลูกพี่ สามสิบเก้าวินาทีทุกคน เออ ร้อนไข่ตามระเบียบ ตรงนี้เขาเรียกวงเวียนพระรามห้าไหม น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่รู้ทุกคน เลยวงเวียนนี้ไปอีกแป๊บหนึ่งอ่ะเลยปั๊มปตทก็น่าจะถึงแล้วแหละ เราจะขึ้นสะพานเลยได้ไหมอ่ะ มารอบหลังโดยที่ ไม่มาติดไฟแดงตรงเนี้ย ป่ะป่ะ ถ้าสมมุติเราขึ้นสะพานมาใช่ไหมเราก็ต้องมาลงแถวๆนี้นะ เราก็ต้องรีบออกซ้ายปะ มันจะมีทางออกไหม ศึกษาเส้นทางก่อนมารอบหลังจะได้ไม่ต้องมาติดไฟแดง ฮะนะเออใช่ป่ะ ขึ้นสะพานมาก็มีทางออกนี่ตรงเนี้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวมารอบหลังนะ มารอบหน้านะ <laughs> โอ้โหลูกพี่ควันดำ โอ้เย่ พี่ใหญ่ออกมาทุกคน ใหญ่จริงใหญ่จังเลยแหละ โอ้โห วัยรุ่นสร้างตัวเยดโด อือหือ โอ้โห สุดโพด อะไรมันจะขนาดนั้นลูกพี่ <laughs> เอา ดันดันลูกพี่ดันน่าจะหนักน่าดู ปั๊มปตท แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์ yamaha นะทุกคน แถวสะพานลอยนี่แหละ แช่ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคทุกคนถึงแล้วครับ ศูนย์ yamaha ไรเดอร์ขับพระรามห้านะ จอดตรงนี้เลย เยโดโคตรเท่เทนาเล่เก้าร้อยเฮ้ยเทนาเล่เจ็ดร้อย โอเคทุกคน ถึงศูนย์ yamaha แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปรับสมุดก่อน ร้อนเกิน ร้อนเกิน เชดนี่น่าจะเป็นรถ test นะทุกคน โคตรเท่เลยอะโคตรสุด โคตรสุด โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็รับ book เป็นที่เรียบร้อยนะ พาเพื่อนๆมาดู เจ้า R7 หน่อย โอ้โห เข้ามาเยอะมากเลยอะดูดิ มีสีน้ำเงิน สีดำ สีขาว เหมือนของผมด้วยนะ คันหนึ่ง สอง สี่ สอง สี่ หก ใช่ป่าวะ เออ หกคันเลยอะยังไม่จองสักคันเลยดูซ่าเนี่ย ยังไม่มีป้ายจองเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น อาร์ วัน แล้วก็ R7 สีขาวอีกคันหนึ่งนะ โอ้โห รถเยอะทุกคน ฝั่งนั้นก็เป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ นะ โคตรเท่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Tracer จี ที โอเค เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะ ศูนย์ yamaha ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูได้นะครับ อย่างเท่ กลับละ กลับละ โอเค กลับแล้วทุกคน แดดโคตรร้อนว่ะ เราก็กลับมาหารถเราเหมือนเดิม โอ้ นี่เป็นรถ test นะทุกคน อู้ อยากลอง test คันนี้มั่งอะขาจะถึงไหมเนี่ย เทเนเร่เจ็ดร้อย โอเค R7 ลูกรักของเรา เดินทางกลับกันดีกว่า แดดร้อนมากเลยทุกคน ตอนนี้เที่ยงนะ โอ้ย Yes แซด เก้าร้อย ตอนนี้เที่ยงเก้านาที ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว เมื่อกี้ก็เอาสมุดรับประกันไปปั๊มนะฮะ ไปปั๊มครั้งที่แล้วเราไม่ได้ปั๊มเนาะ มา service จะไม่ได้ปั๊ม แล้วก็สั่งเสื้อกับทีมงานอีสานสุดซอยทุกคนตัวหนึ่งเสื้อคอกลม ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาท <laughs> มีเสื้อฮู้ดด้วยนะ สี่ร้อยเก้าสิบ เห็นเพื่อนพี่ๆเขาเปิด เปิดรับทำเนาะ เปิดสั่ง เปิดให้สั่งอ่ะ ก็เลยจัดซะหน่อยจะได้เข้าพวกเวลาถ่ายลงถ่ายรูปนะ <laughs> โอเคทุกคนเดินทางกลับกันนะฮะ เรื่องราวโดยประมาณก็จะประมาณนี้แหละ มารับ book service ขี่รถเล่น ขี่รถเล่นอะไรแดดแดดโคตรๆ <laughs> โอ้โหโคตรแรง โอเคเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด LIKE กด Subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ